พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 15 พฤษภาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณแลรี่ เวน เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องศรัทธาของชาวนา ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อ 7 เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา จงดูชาวนารอคอยผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดิน เพียรคอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู คุณแลรี่ เวน เป็นพยานว่า
เมฆสีขาวสองสามก้อน ลอยอยู่บนท้องฟ้าสีครามเหนือเทือกเขาสโมกกี้ ผมเห็นชาวนาบนรถแทรกเตอร์ กำลังเกลี่ยดินเพื่อเพาะปลูก ชาวนาไม่สามารถรู้ได้เลยว่า สภาพอากาศ หรือเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป จะให้ผลผลิตที่ดีหรือไม่ แต่พวกเขามีความเชื่อว่า เมล็ดที่หว่านลงไปนั้น จะให้ผลผลิตที่ดี เขาจึงเตรียมดินให้พร้อม ถ้อยคำจากยากอบที่ยกมาข้างต้น ได้ผุดขึ้นมาในฐานะผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ เราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ชาวนาได้หว่านลง เราไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะเติบโตได้หรือออกผลได้ดีเพียงไร แต่เรามีความเชื่อว่า เมล็ดพันธุ์บางส่วน จะตกในพื้นดินที่ดี และให้ผลมากสำหรับอาณาจักรของพระเจ้า ผมอธิษฐานให้ความเชื่อของผมยังคงมั่นคง และเข้มแข็งเหมือนชาวนา และขอให้คำพยานของผม นำผลผลิตที่ดี มาให้กับแผ่นดินของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อศรัทธาที่มั่นคง เช่นเดียวกับชาวนา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เกษตรกร ข้าแต่พระเจ้า โปรดนำทางข้าพงค์ทั้งหลายตลอดทั้งวันนี้ เพื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และให้การกระทำของข้าพงค์ทั้งหลายเป็นพยานถึงความดีของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ